สวัสดีครับอยู่กับผมนะ
Zaxxos สตูดิโออยู่กับช่วง Gaming Gamer นะอันนี้เราจะมาเล่นรถถัง ไอ้เจ้าคันนี้นะ เล่นคันนี้แล้วกัน ซึ่ง คันนี้คืออย่างที่บอกไว้ในคลิป ก่อนนะครับว่าจะมาเล่น M13 ทับ A ทับ40นะครับ ยี่ผิดไปเลยครับ ผมลืมอ่านสเปคผมไม่เป็นไรหรอก กอดูเอาได้ คุณโกเอาเองนะ บอก เดี๋ยวไป ตอนนี้ไม่รู้นะครับ ไปเลยครับ วันนี้ผมจะรีบหน่อย รีบอ่ะ รถถังคันนี้นะฮะก็ดูคันเป็นคันเล็กดีโอ้บวมเลย ตอนนี้เจอรถถังแล้วเจอรถถังแล้ว ผมไปเจอคันไหนเนี่ย Panzer 3 G เหรอ Panzer G เหรอ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน หายไปไหนวะ อ๋อนี่ไง อ้าวไม่ทัน ยิงมันซะ จริงด้วย Panzer 3 G เตรียมตัวตาย
เออ
เตรียมตัวตาย
ถ้า แต่ก็ เป็นทางไปนะ แบบ แบบเป็นคนที่เป็นเหมือนปืนแบบสั่น
นายกนะครับ ลองเอาไปเขียนดู แล้วลองเชื่อม คุณจะรู้ว่าที่นี่แหละประเทศไทย ประเทศที่มีนายกหน้าเหมือนสัตว์มากที่สุดในโลก ไม่นะเพื่อนโดนยิง เพื่อนโดนยิงอ้าวอ้าวอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย อย่า ได้โปรด มันไม่ ตายแน่ๆเอ๊ะ เอาเลเวลอัพ
ว่า ยี่ ว่า ไหนอะ
เก็บไปลงน้ำไปเลย คันนี้เลยลงน้ำได้ เหลือแต่หัวเลย
ที่
นะครับ ไม่สิในก็ค่ะจำหน่ายเรือดำมันก็ไม่ใช่สิเขาซื้อเรือดำน้ำมานะครับ เขาซื้อคันจากจีนนะแล้วเขาก็ชอบซื้อยันเกาะ ใช่ เห็นมาแล้วเห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว ระเบิดครับ โดนระเบิดจนโอ้โหร้อยกระจายเลย
แก
นายอยู่ที่นี่ไปก่อนนะ แต่เราไปลุยเอง
แกของแก
เราขอได้ลงถอนเกงเข้าโรงพยาบาลของ
แก
เตเดเตเดเตเตเตแจ็คแป๊บ Holy shit อันนี้เสียแจ็คแป๊บ Holy shit ยิงไม่โดน ถ้าเป็นวันที่โชคร้าย อย่านะอย่านะ เรายิงได้ เรายิงนายได้นายต้องยิงเราได้ อ้าวมันเริ่มแล้ว มาเป็นมันกระสุนนานยังวะ อ้าวระเบิดเพื่อแล้ว อีหยังวะเนี่ย โจไม่หาที่หลบก่อนนะ อ่ะกด G ไป โอเคฮะตอนนี้พันยาไปก่อน ไม่มันจะแปลกๆนะ โอเค แต่ทางนั้น ไอโจไม่ต้องมาถามนะว่า ไม่ต้องมาถามสเปคคอมอะไรไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ ยกเอ๊ะ เอ๊ะ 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 ต้องกด G แล้วเหรอ
ว่านะก้า
มาค่อยเบชุบยาดีกว่า ไม่หาที่ก่อน มันต้องเป็นที่ที่เหมาะสม มันเหลือเลือดนิดเดียว
โอ้ย
กด G ครับ
มีสายตาละเล่
อ๋อรู้วิธีละ โอเคพี่รู้วิธีละ กันไม่ต้องกดเลขสอง
แล้วกันที่ทำไม
เอาพี่ไม่รู้มั้ย เฮ้ยนั่นไงมา อ้าวเฮ้ย What the fuck พี่เพิ่งรู้ ชิต เออ เออ มานี่ซะ เฮ้ยว้าว
บ้านเบลเขาอย่างนี้เราไปตีสาวเขาก็
เสียงดังเป็นส่วนใหญ่ <laughs> นะครับ นาโชด ปี๊ปะ เดี๋ยวผมจะไปขอดูโปรไฟล์ก่อน แล้วค่อยไป เอาซูมมาแล้วกัน เหมือนสุ่มทีมในโดต้า ใครอยากให้ผมเล่นโดต้านะ ไม่ต้องขอ ง่ายกว่า เล่น <laughs> เพราะผมโหลดมาไม่เป็น นะ มันต้องโหลดใน Steam ผมลงทะเบียนไม่เป็น อีเมลมีหลายอีเมลอ่ะประมาณ3-4อีเมลได้
โดต้าเหรอ
จะโหลดโดต้าได้ต้อง
ใครเขาเล่น
เล่นขนาดเล่นตัวเทียบยังกากอ่ะ <laughs> พระเจ้าบอกมึงไม่ต้องเล่น <laughs> ทำไมเพื่อนไปไวจังวะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรารีบไปกันนะครับ ไปเลย ว่าแต่ตรงนี้ต้อง
เขายังมี
ใช้ธงเหรอ อย่านะอย่านะมันเปลืองนะ เปลืองบัตรนะ
เพื่อเขา
เออดี เกมไม่มีสิทธิ์ไม่ใช่ เฮ้ย แต่ไม่เห็นแวบๆวะ นั่น เอ ดิซาเดซันนามามาบีโอ้โหยิงคนแรง Don't tell me how to understand I know the way you wow the way you down I don't want to run about desert you I don't want to make you cry I don't want to say goodbye ไปครับอ่านผิด อยู่ไรจังวะ เรียบร้อยครับ โอ้โห They not is answer for so long ได้จริงๆร้องเพลงตอนทำภารกิจ ใส่เพลง ไม่ใช่หรอกไม่กล้าใส่เพลงเพราะ ตีลิขสิทธิ์ เพราะผมจะโดนลิกโล ปัก ไปสิ ทำอะไรมันยาก
ได้กับมีบอดาบอดา
มันหนาวว่าตอนนั้นเสียงดังมากตอนนี้ แขก ตอนนั้น ขอเล่นก่อน กันมาที่มา เห็นแล้วเห็นแล้ว ไง เอา ไอ้
เยอะ
ไส้กรอกอีสาน อ้าว เอา ไม่จะบ้า เอาบ้า
ก็บางคนก็
ไม่ใช่
ขอ
บอกว่าคันถูกตรงไหนวะ ไม่ใช่แล้ว เกมมัน
ผมได้กินสตาร์ทกันเลย
What the fuck
แล้วผมก็
ตายแน่ตาย52น้ำหนักกันเพิ่มขึ้นรัวๆเลย
ลดลง
เพิ่มปืนใหญ่ กันนะเพิ่มปืนใหญ่นะน่าจะให้มันแรงขึ้นเลย นะครับไปกัน ขับไปกันเลย อันนี้ผมอยากรู้คนที่เรียนมาประวัติศาสตร์มาแล้วว่า บองนี่คืออะไรเนี่ยออโตโมบาย
ผมต้องรอนะ
รอแป๊บเดียวก็ได้ชนะแล้ว เหลือ2 นาที นะ เมื่อกี้โอ้โหเกือบไม่ใช่เกือบตายสิตายไปแล้วเกือบรอด ต้องใช้คำว่าเกือบรอดครับ เพื่อนนายยิงอะไรอ่ะ รู้สึกว่าเราต้องไปเอาจุด เอา
อ้าวพี่อาร์ตอยู่มา
What the fuck What the fuck แน่เป็นมน
เดี๋ยวผมไม่
ใช่เหรอ กันเป็นหัวเบคอนเหรอ
ผมแบบ
กันเป็นเก็ตไม่ใช่เหรอ
นี่ ไม่ใช่เนี่ย
นี่ครับ พี่เป็นคันสีเหลืองด้วยกันไม่รู้ คล้ายๆกัน พี่คันสีเหลืองไปแบบ แล้วทำไมต้องทำไมไอ้บาเรียกันรถถัง ถามว่าใครตะโกนแรงนะครับใครตะโกน ฟิลิปปีฟิลิปปี ฟิลิปปี ใครตะโกนแบบใครตะโกนแรงสุดในโลกไม่ใช่พี่กระชานะครับซอมบี้ ย้อนกลับไปดูได้ คุณคำจากเพื่อน เบิร์ดคำที่ว่า เป็นบ่แก่ในจูแกไม่ต้องช่วยฉัน เออถ้าโทรผิดช่วย ไป ตอก ตอก ตอกแตกตอกแตก ตอกแตกตอกแตกตอกแตก ไม่รู้ โมบิว เดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันนะ คนดัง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  ฉีดได้ไปกูกัน ไม่ยิงสิ ยิง ไอ้คันเดิมเลย
โอ๊ย
ใหญ่มาใหญ่มาใหญ่มาใหญ่ โอเคนี่เป็นเพื่อนเอา
เอา
สมอที่ระเบิด
ต่อไปผมต้องเอาไฟกับพี่โอ๊ตแหละ
สมอไฟระเบิด <laughs> อะไรวะพูดภาษาอะไร
ทำไมเราไม่อยู่ฝั่งเดียวกันวะ
อันนี้รถถังมีแต่รถถังหน้าสวนทั้งนั้น ปึ๊บ อ่ะฟอร์จูนมาเล่ไหม
ทำไมพี่โอ๊ตซื้ออันนั้นได้วะน้องคันไม่เห็นซื้อได้
ฮะ
น้องคันทำไมน้องคันซื้อไม่ได้วะรถถังอะ
ซื้อไหน
แบบคันแบบพี่โอ๊ตผมยังไม่ได้ปลดล็อกเลย
เวลมันต้องถึงก่อนมั้ง เวลมันต้องถึงก่อนแหละ
เพิ่งแบบมันน่าจะมีช่วงเดือนบ้างนะ
เอาแกนไม่กดอ่ะ เอา
หนึ่งสอง
ไม่ทัน
ใช่แล้วกัน
มาคงเข้าได้แหละ Capture Flag เหมือนกัน อันไอ Capture Flag พี่โคตรเกลียดเลย มันยาก ทำไมต้องเป็นคนละฝั่งไม่เข้าใจเลยจริงๆ เพื่อนไม่สิเพื่อนกันต้องมันดี เพื่อนกันมันดี เดี๋ยวเราก็จะไป ยกธง ยกธงครับไม่ใช่ยกทรง <laughs> ใจสกปรก สงสัยต้องเอาไปซัก ตลก ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราไปเลย ผมมองว่าครั้งนี้มันจะตัดต่อดีกว่าเดิม เอาไป ปิ้ว พี่ยิงไปนัดเดียวอ่ะ เน่กันแหละ มันกันตายพร้อมกันกับตัวเมื่อกี้ไง เมื่อกี้พี่ยิงมันไปนัดเดียว อย่านะ What the fuck พี่ตายยังวะ เมื่อกี้ก็เหมือนยิงไปแล้วนัดหนึ่งนะ แกก็ห้ามดูจอพี่ด้วย แกมันชอบหันมาดูจอผมอะ พี่ขอดูหน่อยทีเป็นเหมือนปรสิตอะ ปรสิตแบบเฮ้ยขอดูหน่อย เออเอ๋ ติ ติติติ ติ อ่ะเจอแล้ว มันพี่เล่นแทนละ เบาจริง เออลืมไปด้วยว่า จะบ้าแล้วมาชุบอะไรตรงนี้โอ้โห เฮ้ยดูว่า ไอตัวเดิมเลย มันตัวเดิมตลอดอ่ะ อยู่คนละทีมไม่สนุกเลย ถ้าเพื่อนโดนฆ่าล่ะ เด็ก ครับ ทำไมปืนมันไม่ค่อยได้ โตไปไม่ต้องขี่รถถังนะ ถ้าเขาขี่รถถังได้เป็นนายกรถเป็นนายกโดนด่าอีกนะครับ จริง เจอละเจอละเจอตัวละ ยิง แตก แต่ว่าไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น World of Tanks นะ ใครวะ ใครวะ ยิงไปก่อน ใครไม่รู้ยิงก่อน <laughs> รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลย เพื่อนมาอยู่ฝั่งตรงข้ามไอตัวโดดโอ้พี่โอ้ วันนี้ มันแอบย้ายฝั่งกัน นี่ ที่คนเกลียดนะ เก็บแม่ เอา ยิง ไอ้กิ๊บมันยิงมั่วๆนะ มันอยู่ตรงไหนวะ แกทัน พี่ไม่ยิงเอากัน เอียงเหมือนเดิม ของกันพี่ก็บอกอยู่ว่าใจดูยอม เอา ยอมตายยอมตายยอมตาย
เราจะว้าว
โอ้ยกันเหนียวชอบไปอยู่ฝั่งที่มันชนะ อ๋อพี่เห็นฝ่ายตรงข้ามแล้ว โคตรโกง โกงครับ เห็นแล้ว เห็นมาแล้ว ทำไมยิงไม่โดนวะ ยิงสิยิง เอาทำไมโดนยิงรัวๆเลย อ้าวเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นกันอย่าเพิ่งยิงพี่ เอาเนี่ยตัวเนี่ยมันอยู่ฝั่งพี่อ่ะ มันย้ายไปอยู่ฝั่งกันโอ้
ใจเลยจริง
มันจะมีการแจ้งเตือนบ่อย กันจะยิงพี่ดิ นี่แบบนี้ไม่สนุกเลยเนี่ยโอ้ อย่ายิงพี่ ก็บอกอยู่อย่ายิงพี่อย่ายิงพี่โอ้ กันยังมายิงพี่อีกเนี่ย ก็บอกอยู่ว่าอย่ายิงอย่ายิง เนี่ยพี่ก็เพนเนี่ยกันเลือกเล่นนี้
พี่ก็ย้ายฝั่งหมูย้ายเป็น
มันย้ายได้ตรงไหนล่ะ
แม่งร้ายเลยถ้ากดแตะไป
มันได้ตรงไหน โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันจะคันต่อไปมันจะเล่นคันนี้แล้วกัน คลิปต่อไปมันจะเล่นคัน นี้ อาจจะดูอ่อนๆนะคันนี้ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ